เจ้าของร้านกาแฟที่กำลังหาเครื่องชงคู่ใจที่ทั้งทนทานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ต้องนี่เลย Casadio Nettuno A2 แบรนด์ Espresso Machine จากอิตาลี แค่เห็นดีไซน์ก็รู้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน วัสดุทำมาจาก stainless steel พร้อมด้วยตัวเคส สามารถถอดไป custom เป็นลายที่ตัวเองชอบได้เลย การดีไซน์ได้รับการดีไซน์มาจากดีไซเนอร์ชื่อดังจากอิตาลี ให้มา 2 ก้าน steam 1 ท่อน้ำร้อน 2 หัวชง สำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นระบบทำความร้อนแบบ Heat Exchange เป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อน หม้อต้มขนาด 7 ลิตร เป็นสแตนเลส มีฉนวนหุ้มกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถตั้งอุณหภูมิได้จากข้างในเครื่อง และด้านบนนะครับ สามารถ warm แก้ว สามารถวางแก้วได้ เพื่อให้แก้วร้อนตลอดเวลา สำหรับการตั้งค่าปริมาณน้ำนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้ เข้ามาที่รูปถ้วยกาแฟแบบนี้นะครับ กดโอเค ถ้าต้องการที่จะตั้งกดลงมาข้างล่าง กดตกลง และสามารถกดตั้งได้เลย โดยที่ผมจะตั้งจากด้านซ้ายมือ สำหรับปริมาณจะขึ้นเป็น ml ตัวเลขจะวิ่งอยู่ด้านนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้ว เราสามารถจดจำตัวเลขเหล่านี้เพื่อมาตั้งอีกหัวหนึ่งได้ วิธีการเข้ามาที่คีย์เมนู กดปุ่มที่เราต้องการที่จะตั้ง อย่างเมื่อสักครู่นี้ผมต้องการที่จะตั้งให้ปุ่มแรกของซ้ายมือเป็น 91 นะครับ ผมก็มาสามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้เลย กดโอเค กดกลับ เท่านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปริมาณน้ำกาแฟแล้วครับผมสำหรับเครื่องนี้นะครับจะมี Auto Backflush ด้วยสำหรับการใช้ระบบ Auto Backflush นะครับจะทำได้ 2 แบบก็คือใช้ 2 นิ้วกดที่ปุ่มที่ 1 และปุ่ม manual แบบนี้ กดลงไปพร้อมกันก็จะเป็นการทำงานของ Auto Backflush หรือเข้ามาที่เมนู เป็นรูปหยดน้ำแบบนี้นะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มหนึ่งที่ไฟขึ้นแบบนี้เพื่อเริ่มทำงาน Auto Backflush ได้เลย จะสกัดช็อตหรือจะ steam ก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เพียงแค่คุณตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรก หลังจากนั้นไม่ว่าใครจะชง กาแฟก็จะได้ค่าที่มาตรฐานและสม่ำเสมอทุกช็อต ไม่ต้องวัดมือให้วุ่นวาย เพียงกดปุ่มก็ได้กาแฟคุณภาพเยี่ยมทันที Casadio Nettuno A2 จึงเป็นมากกว่าเครื่องกาแฟ แต่เป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่จะสร้างมูลค่าให้ร้านของคุณได้อย่างแท้จริง ทักมาสอบถามหรือเข้ามาชมเครื่องจริงได้ที่ Decemberday Coffee ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดถ้า